โอ้รู้สึกจีนเป็นคน soft เป็นคนที่แบบโอ้ยรูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นยังไงก็ตาม <laughs> แต่จีนเป็นคนแบบว่าหวานแล้วก็ soft มาก <laughs> แล้วจีนก็เป็นอย่างนั้นมา จนทุกวันนี้ค่ะโอ้ว่าสันดานคนเปลี่ยนไม่ได้หรอกเนาะ
เหมือนเราคลิกกันที่บอกว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่ตองพอสมควรเราก็เลยคลิกกันนะ
เออก็อย่างเงี้ยแหละเออก็เปลี่ยนไปตามอารมณ์โอ้ว่า
ณจุดแรกเออก็จุดเลย เออ
คนเรามันเปลี่ยนอยู่แล้วโอ้ก็เปลี่ยนจีนก็เปลี่ยนค่ะจีนก็จริงๆอ่ะจีนชอบแต่งตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะแต่มันก็เพิ่มอัตราตามอายุขึ้น
ใช่ ก็พอมีโอมาอยู่ในวงมันก็ก็เหมือนกับว่าเอ้ยดีจังเลยมีคนไทยเข้ามาเพิ่มขึ้นเพราะบางทีเราก็ไม่เราเบื่อฉันขี้เกียจพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลอะไรเงี้ยเออเหนื่อยเหนื่อย
เออ โอ้ยแล้วฉันก็ดีใจนะฉันเข้าไปในวงอ่ะมีแต่ฝรั่งอ่ะแล้วก็มีจีนแบบจีนช่วยด้วย ช่วยด้วย
แกเขาพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ฟังไม่ทัน
ต้องไม่ทัน
พบกับพวกเรา
ได้ใน NYLON THAILAND ฉบับเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ
Think you're so hip and fly, and I wonder why.